คอพากันตั้งใจํำรวมใจของตนให้ดีการบวชมันเป็นการฝึกตนให้เป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อมถอมตนดูตั้งแต่อิริยาบถ ท่างจะเป็นคฤริหั์อยู่นั่งก็ไม่ค่อยได้นั่งพักเพียบเรียบร้อยอะไรเลยนั่งก็นั่งตามสบายทวนมากก็นั่งเก้าอี้กันสมัยทุกวันนีย <c oughs> หรือว่านั่งคัดสมาธิอะไรตามชอบใจ เมื่อเราเข้ามาบวชอะไรอย่างนี้เรามาฝึกหัดอิริยาบถนั่งก็เป็น,นระเบียบเรียบร้อยในนี้นเป็นอาการแสดงความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อจะเดินเหินไปมาทางไหนก็ต้องนมัสวัน ไม่เสียกิริยามารยาทกระโดดโลดเต้นเหมือนอย่างครรอหัดนั้นก็ไม่ได้เนีย่ยนี่นะจงว่าการบวชมันดีเป็นการฝึกขัดให้เป็นคนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไอ้คนแข็งกระด้างนั่นไม่ค่อยมีใครชอบสังคมเขาก็ไม่ชอบ ท่านบางคนไม่ได้ฝึกตนนะเมื่อเข้าสังคมแสดงกิริยาการแข็งกระด้างกระเดืองไม่อ่อนน้อมถ่อมตนทาให้คนหลายเขารัางเกียดเอาไอ้นี่มันถือดีมันอวดดีพออย่างนี้เนะี่ยคนแข็งกระด้างเนี่ยมักจะได้ประสบอันตรายมีข่าวลงในนังสือพิมพ์บ้างวิทยุบ้าง อยู่ไว้บ่อยเมื่อพี่นาดูแล้วมันก็เกิดจากการที่ไม่ได้อบรมฝึกฝนกายวาจาใจให้อ่อนโยนอ่อนน้อมนี่แหละเลยฝึกได้ฝึกตนปล่อยให้กิเลสมันส่งเสริมจิตใจแข็งกระด้างกระเดืองเมื่อใจกระด้างแล้วอาการกายวาจามันก็กระด้างไปตามกัน ไปอย่างนั้น <c oughs> มันไม่มีทางอ่อนโยนอันนี้แข็งต่อแข็งปะทะกันเข้ามันก็ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเข่นฆ่ากันตายเยอะแยะก็เพราะความไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันและกันนี่แหละเป็นมูลเหตุให้เกิดขาตกรรมต่างๆนานาชีวิตสมควรจะอยู่ไป นานสร้างบุญกุศลความดีให้เจริญขึ้นในตนก็ไปไม่รอดเพราะความไม่ได้ฝึกตนปล่อยให้เป็นแข็งกระด้างกระเดื่องในอ,อย่างนี้นะพากันพิจารณามันเห็นโทษของความแข็งกระด้างกระเดื่องเหล่านี้ <c oughs> เมื่อเห็นโทษแล้วเราก็จะมาภาคภูมิใจ ในการที่เราได้เข้ามาบวชแล้วได้มาฝึกตนให้เป็นคนอ่อนน้อมอ่อนโยนด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก,ก็ดีด้วยทั้งจิตใจก็ดีมมนีถ้าอยู่ไม่ได้ในศาสานาศึกออกไปก็จะรู้จักรบรู้จักหลีกจากความชั่วทั้งหลายได้เห็นคนอื่น ทำชั่วแข็งกระด้างกระเดืองตนก็ไม่ทําตามเขาเพราะตอนได้ฝึกผลตนมาตอนเป็นนักบวชเห็นเขาดื่มเหล้าเมาสุราก็ไม่ปาดหนาพอได้พิจารณาแล้วเห็นโทษของมันมาตอนเข้ามาบวชเรียกว่าถ้าผูใ้ใดไม่ประมาทในคำสอนของพระเจ้าแล้ว การบวชนี่นับว่าทำให้คนเราดีขึ้นเยอะแยะเลยแล้วก็มีชีวิตยอยู่ปราศาจากเวรภัยศัตรูต่างๆเพราะว่าเมื่อเป็นนักบ,บวชนี่ยอมพิจารณาเห็นความเบียดเบียนการเป็นทุกข์ในโลกความไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนี่เป็นภัยต่อชีวิต อย่างร้ายแรงเมื่อผู้ใดพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็หวางตนลงไม่กระด้างกระเดื่องชีวิตของผู้นั้นก็ปาศักเวรภัยศัตรูคอยจองร้างจองผลนันเพราะว่าตนสำรวมกายวาจาใจอยู่ไม่ได้อิจฉาเบียดเบียนใครไม่ได้ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อน นีม่มันดีอย่างนี้ละการบวชอย่งว่ให้พากันเข้าใจผู้ที่ไม่ได้บวชเมื่อได้เข้ามารักษาศิลห้าหรือศีลโอวะสดเข้าไปอย่างนี้มันก็ได้ฝึกกายวาจาใจอ่อนน้อมอ่อนโยมอ่อนโยนต่อศีนต่อธรรมไปมันก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ อยู่คลองเรือนก็อยู่โดยความสุขสวัสดีไม่มีเวรไม่มีภัยเอาตัวรอดจากเวรจากภัยต่างๆได้นีพากันพิจารณาให้มันเห็นคุณค่าแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มีเป็นอเนกประการสำหรับผู้ที่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามจริงๆ อันกิเลสตัณหามันจะเบาวางออกไปจากจิตใจได้ก็เพราะความฝึกตัวให้เป็นคนเคารพรบโนมอ่อนโยนอ่อนน้อมนี่แหละเป็นบทบาทเบื้องต้นก่อนเลยก่อนอื่นนะเมื่อทิฏฐิมานะความแข็งกระด้างต่างต่างเหล่านั้นมันบรรเทาลงแล้วไอันกิเลสอื่นๆมันก็เบาบางลงไปตามกันมันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าทิฏฐิมาหน้าอันนี้มันยังแข็งกระด้างอยู่มันยังมีกำลังมากอยู่ในจิตใจของคนเราแล้วก็กิเลสอื่นๆมันก็พลอยมากไปตามกันเลยข้อนี้เราก็ต้องพิสูจน์ให้มันเห็นด้วยตนเองถ้าไม่พิสูจน์ให้เห็นด้วยตนเองมันก็จะไม่ยอมเชื่อและปฏิบัติตามเป็นอย่างนั้น <c oughs> ความเป็นพ่ไม่รู้ธรรมของจริงอันนี้แต่มันเป็นปัญหาใหญ่โตที่เราต้องแก้ไขกันอยู่เรื่อยไปโลกมนุษย์เราเนี่ยมันเบียดเบียนกันต้องได้ตรากฎหมายออกบังคับถึงกะนั้นมันก็ยังไม่ฟังมันยังไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวโทษ ไม่กลัวคุกคาตารางยอมร่วมกฎหมายไปเขาจับได้ก็เอาไปติดคุกติดตารางไม่จะทนทุกข์ทรมานอยู่ในตารางมันก็ไม่ไม่ไม่ก็จะละพยศอะไรนะันส่วนมากนะเพราะว่ามันไม่รู้ทำวันทุกวันนี้ทางการยืในในิมต์พระ ไปแสดงธรรมในคุกในตารางบางแห่งไปหัดให้นักโทษนั่งสมาธิภาวนาก็รู้สึกว่าได้ผลสมควรผู้มีปัิสัยมันก็นั่งสมาธิใจสงบลงได้นี่เมื่อมันได้ฝึกผลจิตใจได้อย่างนี้นะค้นจากคุกไปก็อาจจะกลายเป็นคนดีไปได้เพียงในปฏิคุกอยู่เฉย เมื่อมีการอุรมทางจิตใจนี่มันยากอยู่ดอกมันจะหายประเยน์อะไรนะออกจากคุกไปแล้วก็ไปทำชั่วของเก่านั่นแหละอีกบางคนต้องเข้าไปติดคุกตั้งสองสามครั้งก็มีเพราะฉะนั้นจึงว่าธรรมะนี่แหละเป็นเครื่องกรอบเกาขัดเกลาจิตใจของคนเราดีกว่ากฎหมายทั้งหมดในโลกอันนี้ นังนั้นะ่ะพระศาสดาของเราอุบัติบังเกิดขึ้นมาในโลกพระองค์ฝึกผลคนเป็นจำนวนพันพันหมืนม่นหมื่นพระองค์ไม่ได้ใช้อำนาจบัดรใหญ่อะไรเลยไม่ได้ลงอายาแก่ผู้ใดถ้าใครทําผิดหมดบัญญัติที่พระองค์บัญญัติไว้อย่างร้ายแรง อย่างนั้นก็ให้ออกจากหมู่ไปซะเท่านั้นเลยอย่าไปอยู่กับหมู่นี่ฉะนั้นก็ให้สึกไปครองเรือนตามเดิมซะนี่การลงโทษของพระอ,องค์ไม่มีคุกคาตารางอะไรเลยพระองค์อาศัย ธรรมะที่พระอ,องค์เจ้ารู้แจ้งเห็นจริงนั่นหละทรงสแสดงความจริงให้ผู้ฟังได้ฟังผู้ฟังนั้นได้มีบุญวาสนาได้อบรมตนมาแต่ก่อนได้เคยฟังธรรมมาอย่างนี้พอพระอ,องค์เจ้าทรงสแสดงธรรมเกี่ยวกับความจริงของชีวิตผู้ฟังมันก็ฟัง ไปพิจารณาเห็นตามไปบางท่านก็เลยบรรลุค้นจากกิเลสตัณหาไปได้ในขณะฟังธรรมในบรรลุโลกุตระธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลกเช่นนี้คนไอพระสาวกเหล่านั้นหรือว่าทายุภัยกาเหล่านั้นได้เห็นธรรมของจริงแล้วยิ่งเขารพบภาษาตรดา มากขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีทางที่จะประมาทเลยน,นี่แหละพระศา,าสดาทรงทรมานสัตว์โลกไม่เหมือนอย่างชาวโลกเขาทรมานคนอันนั้นผู้ใดประพฤติผิดกฎหมายที่เขาตั้งไว้แล้วก็จับไปฟ้องลงศาลก็ตัดสินติดคุกติดตารางทรมานตนมีเจ้าหน้าที่ควบคุม ให้ทําการทํางานไม่มีอิสระในตัวเลยได้รับทุกทนทรมานนี่โลกเขาลงโทษคนผู้ทําผิดแต่พระศาสดานั้นไม่เป็นอย่างนั้นองค์แสดงธรรมบัญญัติเขาอยู่ในห้ามให้ประพฤติถ้าหากว่าไปประพฤติล่วง วินัยขั้นต่ำก็เอาให้รู้เห็นโทษของตัวเองจนใน้ร่วงแล้วก็ขอแสดงต่อหน้าภิกษุด้วยในรูปนึงแล้วก็พ้นโทษนั้นไปได้แต่ถ้าหากว่าไปคิดเห็นว่าเอา้าเราร่วงละทีกข้าบทนี้เมื่อร่วงไปแล้วไปแสดงอย่างนี้บ่อยๆไม่มีทางพ้นอันนั้นนะเพราะว่ารู้แล้วผืนทำลงอื มันก็เป็นโทษบ่อยๆนั่นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะละได้มันจะลดมันจะหมดโทษเมื่อไรคำแสดงอาบัติแล้วก็ว่าไปยอมสารภาพต่อหน้าเพ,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 พื่อนพิสุขผมได้ต้องโทษอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยขอแสดงต่อท่านวันนี้ท่านผู้เล่าก็วว่าท่านเห็นโทษเจ้าของแล้วหรือเห็นแล้ว เมื่อถ้าเห็นของตนแล้วต่อไปให้สำรวมระวังนะอย่าไปล่วงอีกแล้วก็รับดีแล้วต่อไปเข้าเจ้าจะสำรวมระวังอย่าไม่ล่วงอีกวันนี้ถ้าหาวตนไปเจตนาล่วงอย่างนั้นมัน,ก,มนนะก็ไม่พ้นแสดงอว่าก็ไปพ้นจากบาปจากโทษนั้นทั้งเนะพราะว่ารู้แล้วผืนทำลงนะแม้เป็นกระรหัดก็เหมือนกัน เอาไปล่วงศีลวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปสมทานใหม่สมทานศีลแล้วมันรักษาได้วันเดียวหนึ่งผไปล่วงล่วงแล้วไปสมทานใหม่อย่างนี้ไม่มีทางมันจะพ้นจากบาปจากโทษนั้นนะคนไม่ได้เ <c oughs> พราะว่าผู้นั้น,นมีมายาอยู่ในใจมีเล่ห์เหลี่ยมหวังว่า จะออกจากโทษนั้นนั้นด้วยการทําอย่างนั้นความจริงเนี่ยมันผิดจุดมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้จุดมุ่งหมายก็คือว่าเมื่อตอนได้พลัง้งพลาดได้ล่วงเกินไปแล้วรู้ตัวแล้วก็ตั้งใจสำรวมระวังต่อไปไม่ล่วงอีก mm. เช่นนั้นโทษมันยังค่อยหมดไปได้ mm. เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคำสอนของอุปเสเจ้านั้นนะ่ะให้สังเกตดูพระองค์แสดงเพื่อให้ผู้ฟังได้เห็นโทษเราเป็นโทษจริงๆอย่างนั้นให้เห็นด้วยตนเองแสดงคุณให้เห็นว่าเป็นคุณจริงๆเป็นคุณความดีจริงๆ ให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเองความมุ่งหมายของพระศาสดาไม่ใช่ว่าพระองค์จะสอนให้เชื่อตามๆกันไปโดยที่ผู้ฟังไม่รู้จริงในใจเลยอย่างนี้พระองค์ไม่ได้มุ่งหวังอย่างนั้นไม่เหมือนอย่างลทัทธิอื่นลทัทธิอื่นเขาเพียงแต่ว่าขอให้เชื่อตามๆกันไปแล้วก็ใช้ได้อันนี้ไม่เป็นอย่างนั้น พระองค์แนะนำพ่อสอนให้ปูกฟังในพิจารณาประพฤติปฏิบัติโน้มจิตใจของตนลงสู่ธรรมะให้ได้จริงๆจนว่าขาจัดกิเลสออกจากหัวใจได้จนเกิดงานรู้แจ้งว่ากิเลสอย่างนี้ได้หมดไปจาก,กจิตใจของเรานี่จนรู้ชัดโดยตนเองอย่างนั้นและกิเลสอย่างนี้ยังอยู่ยังไม่หมดก็รู้อย่างนี้นะ ก็ประสงค์ของพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อผู้ฟังได้รู้เอง,เ,องเห็นเองในเรื่องผิดเรื่องถูกขึ้นมาได้ตนเองอย่างนี้ดังนั้นนะให้พึ่งพากันเข้าใจจุดมุ่งหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้ามละความว่าเมื่อพระอ,องค์แนะนำสั่งสอนแล้ว ให้ลงมือประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองไม่มีใครจะช่วยตนเองได้ช่วยกำจัดกิเลสบาปธรรมออกจากกิตใจนี่นะไม่มีใครช่วยได้เลยต่างคนต่างฝึกตนเองเข้าไปพิจรารณาเห็นโทษของกิเลสบาปธรรมต่างๆด้วยตนเองวันนี้ มณนกิเลสบาปธรรมทั้งหลายก็จิตดวงนี้เป็นผู้สร้างขึ้นมาเป็นผู้ปรุงผู้แต่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะไปให้คนอื่นมาช่วยขับไลก่กิเลสออกให้นี่มันไม่ได้เพราะตัวเองสร้างมันขึ้นมาตนเองเห็นโทษของมันแล้วก็ละมันเองถ้าม่อยังไม่เห็นโทษมันตราใจก็จะต้องสั่งสมมันอยู่อย่างนั้นแหละไปแม้ใครจะว่ากล่าว ตักเตือนอย่างไรมันก็ไม่ยอมลดละเพราะมันยังชอบใจอยู่เป็นอย่างนั้นมันยังชอบใจกิเลสอย่างนั้นอยู่แม้จะไปตกนรกหมกไหมก็ยอมเพราะน่ะถ้าจิตใจมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้วมันยอมทุกอย่างไปเลยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเป็น บริษัทของพระพุทธเจ้าจแท้อย่าไปยอมให้กิเลสมันฉุดคล้าไปในทางที่เสียหายทางต่ำเพราะว่าพุทธไปว่าผู้รู้ผู้ฉลาดแต่เราภาวนาพุทโธกันอยู่เรื่อยไปพุทโธไปว่าผู้วานแล้วผู้ตื่นแล้ว วันนี้จุดมุ่งหมายที่ท่านสอนในภาวนาพุโทโธก็เพื่อที่จะให้จิตใจมันเบิกบานเพื่อให้ตื่นตัวว่ากิเลสตัณหานี่เป็นศัตรูของชีวิตนี่อย่างจริงจังศัตรูภายนอกน้นไม่เท่าไรหรอกศัตรูภายในคือกิเลสเนี่ยสำคัญมากให้มันเห็นแจ้งไระจักด้วยตนเองอย่างนี้นะ เมื่อผู้ใดเห็นว่ากิเลสนี้เป็นศัตรูต่อตนเองก่อทุกข์ก่อยากให้ตัวเองมาในสงสารนับชาติไม่ทวนกับกิเลสนี่แหละอถ้าก็เราได้โอกาสอย่างนี้แล้วไม่เพียรละมันมันก็จะก่อทุกข์ให้ล่ำไปอยู่อย่างนี้แหละดีไม่ดีผู้เป็นนักบวชมาแล้วขี่ขานทำความเพียร เอาชนะกิเลสยำยานั้นไม่ได้จิตใจมันก็หวนกลับไปคลองเรือนอีกกระตกเป็นท่าของตัณหาต้องไปหาเลี้ยงรูปเลี้ยงเมียเลี้ยงตัวเองทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนั้นอีกนอกจากหาอยู่หาก,กินแล้วก,ก็ต้องไปทำบาปเข้าไปอีกคบเพื่อนกเกเรต่างๆนานาเข้าไป เลยกลายเป็นคนเสียคนมืดบนอนทการไม่เห็นโทษของบาปกรรมความชั่วร้ายต่างๆหมดนี้นะนี่แหละผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาแล้วมันยากที่จะตั้งตัวให้เป็นคนดีที่จะมาชำระตนให้ของใสเบิกบานเหมือนอย่างเราภาวนาพุโทโธนี่นะ เคยว่าผู้บานแล้วจิตใจจะเบิกบานอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสมันเป็นเรื่องของความเศร้าหมองเป็นของทกกระพรกกิเลสนี่นะไม่ใช่ของสะอาดเพราะฉะนั้นเมื่อมาหุ้มห่อจิตใจมันยังทำใจนี่ให้เศร้าหมองปก,กติใจนี่มันสะอาดอยู่แล้วผ่องใสตามธรรมชาติพระพุทธเจ้าแสดงไว้ทีนี้พอ ใจที่ไม่ฉลาดแล้วมันสร้างกิเลสขึ้นมาหุ้มห่อตัวเองเข้าไปก็ทําให้ตัวเองเศร้าหมองขุ่นัวลงไม่รู้จักว่าบุญคุณโทษประโยชน์แล้วไม่ใช่ประโยชน์อะไรแล้ววะนี่นั่นก็เมื่อจิตใจเป็นอย่างนั้นมันก็มักจะทําชั่วมากกว่าทำดีนี่นะดังนั้นพากกันเห็นโทษของกิเลสต่างๆเหล่านี้ ไม่มีใครนะจะมาช่วยเราได้มาถึงตอนนี้นะทุกคนต้องช่วยตัวเองต้องเห็นโทษของกิเลสตัณหานี่พาให้ตนเป็นทุกข์มาในสงสารมากมายนี่ต้องเห็นด้วยตนเองผู้อื่นเห็นให้ไม่ได้ตัวใครตัวเราเมื่อผู้ใดเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ไม่ประมาทในววันนี้ตั้งความเพียรความพยายาม ละกิเลสไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดจะสิน้นไอ้ผู้อื่นเพ่กก็ช่วยเราได้เพียงครั้งเป็นคราวอย่างนี้แหละอย่างที่เรามาชุมนุมกันในศาลาแล้วก็ได้แนะนำตักเตือนบอกอุบายวิธีละกิเลสตัณหาให้เมื่อผู้ใดจำอุบายเหล่านี้ได้แล้วไปลงมือปฏิบัติตามอ่า มันก็ย่อมจะเป็นไปไม่มากก็น,น้อยแหละยอมได้รับผลนะทำให้กิเลสเบาบางลงไปอย่างเช่นแสดงว่ากิเลสตัณหาความโลภโกรดลงก็ดีบุญกุศลต่างๆก็ดีมันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานอย่างนี้นะถ้าใจชอบทางบุญกุศลแล้วมันก็นอมไปทางบุญทางกุศล มันก็ละกีเลสบาปธรรมออกไปเรื่อยๆเมื่อมันไม่ชอบทางบาปอากุศลต่างๆแล้วน้อมใจไปทางบุญกุศลใ,ใจมันก็เบิกบานผ่องใสไปเรื่อยๆหรือว่าบุญบาปมันมีใจเป็นประธานเมื่อใจน้อมไปทางไหนใจสร้างบุญกุศลขึ้นมาบุญกุศลก็มาทำใจนี้ให้ผ่องใสเบิกบานได้ อย่างนี้แหละถ้าใจชอบบาปอากุศลน,น้อมไปในทางบาปอากุศลสร้างบาปอากุศลให้เกิดขึ้นอย่างนี้บาปอากุศลเกิดขึ้นหูมอจิตใจนี่ก็เศร้าหมองขุนมัวไปก็เลยกลายเป็นคนเรียกว่าคนอาภัพไม่มีวาสนาที่จะหลุดพ้นจากกิเลสาปรธรรมไปได้ เพราะว่าไม่มีปัญญาที่จะละกิเลสมาทำเหล่านั้นออกจาก,กจ,จิตใจชีวิตมันก็มีแต่ตกต่ำมีแต่เสเวยทุกทรมานเรื่อยไปอย่างนั้นเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปเพ่งเล็งอย่างอื่นเลยให้เพ่งดูจิตดวงเดียวเท่านี้แหละให้สังเกตดูจิตดวงนี้เท่านั้นเลย มันสร้างกิเลสอะไรขึ้นมาบ้างหรือมันไม่สร้างตัวเองสังเกตตัวเองก็รู้ได้แต่ถ้าตนเองมีส,สมาธิจิตอยู่เสมอมีสติสมัชัญยับประคองจิตนี้ให้สม่ำเสมออยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้สร้างกิเลสบาปธรรมอะไรขึ้นมามีแต่มัน มีความรู้ความเห็นที่เคยได้อบรมปัญญาให้เกิดมีขึ้นเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นแล้วแปร้วนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนถ้าความเห็นมันปรากฏในขึ้นมาขั้นนี้แล้วมันก็เลยบาปมักกรรมความชั่วไายต่างๆนัๆ้นมาแล้วจิตนะมันมาถึงขั้น กิเลสส่วนละเอียดที่ท่านเรียกว่าอัตมิมานะความถือตัวถือตนถือเราถือเขาความถือขันหน้าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันนี่มีแต่มาทําลายความเห็นอันนี้นะให้มันระงับดับลงไปอย่าให้ความเห็นที่ว่าร่างกายขันธห้านี่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาให้ความรู้ความเห็น ท่วาธาสีขันหี ي ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นมาแทนแล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ให้เป็นหลักไว้เมื่อเหตุอะไรมาถึงเข้าก็รู้เท่าทันเหตุนั้นนั้นว่ามันมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรเป็นแก่เป็นสารไม่ถือมั่นไวในใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ความทุกข์ทางใจแต่ละวันแต่ละคืนมันก็ไม่มีก็เลยเป็นคนห่างไกลจากทุกข์เพราะว่าละเหตุแห่งทุกข์เรื่อยไปอารมณ์ใดเรื่องใดที่มันจะก่อให้เกิดทุกข์ใจเรารู้ทันมันแลวเราละมันเรื่อยไปอย่างนี้นะแล้วใจมันจะเป็นทุกข์ได้ยังไงวะนี่มันก็ไม่ทุกข์เลย ที่ใจเป็นทุกข์ก็เพราะว่ามันยึดอารมณ์ที่ปีพิษต่างๆไว้ไม่ยอมละไม่ยอมปล่อยวางมันถึงได้เป็นทุกข์ใจนี่นะดังนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพเจ้าที่นำมาเนะนำสั่งสอนนี้